สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์ขนาดใหญ่และเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและสตูลสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคท้องถิ่นและภาคประชาชนเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนในตำบลควนลังและเขตเทศบาลเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมถึงพื้นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากระดับน้ำท่วมสูงและกระแสน้ำไหลแรงในหลายชุมชนโดยเร่งอพยพประชาชนที่ติดค้างในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยติดเตียงพร้อมทั้งให้การสนับสนุนภารกิจของชุดแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่น้ำท่วมสูงเพื่อนำไปรักษาต่อณโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์เมื่อคืนที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้จัดรถครัวสนามปรุงอาหารแจกจ่ายพร้อมส่งมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มบรรจุขวดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยดำรงความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยตามนโยบายสั่งการเร่งด่วนของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เน้นย้ำให้กองทัพไทยเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีโดยระดมกำลังพลจากสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงยังคงปฏิบัติภารกิจในพื้นที่พร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมสนับสนุนการช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวพิสมัยขำอรุณอ่าน